อ่าครับผมนะครับ ด้านหน้านะครับที่เห็นนะครับ ที่อยู่บนรถสไลด์นะนะครับนั่นก็คือ Haval H หก นะครับ ไล่จากซ้ายไปขวาเลยนะครับสีจะมีสีน้ำเงินนะครับสีดำสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ถัดไปทางนู้นนะครับทางขวามือสุดเลยก็จะเป็น Ora Good Cat นะครับ สีออกจะครีมครีมนะสีออกครีมครีมเปลือกไข่นะครับดูหรูสวยเลยทีเดียวนะครับ กลับมามองที่ H หก นะครับ ดูคันใหญ่เลยนะ ถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับมองไปที่รถสไลด์นะครับ ก็คันใหญ่เหมือนกันนะนะครับโดดเด่นเลยครับสีน้ำเงินนี่ดูแบบ ลงตัวเลยนะนะครับสีน้ำเงินนี่ดูแบบสวยงามเลยครับนะครับคราวนี้เราก็รอแค่ว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับรอดูเขาว่าเขาจะประกาศราคามาเป็นยังไงนะครับเราก็รอดูครับแต่ณจุดๆนี้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากครับ รอชมรอดูราคาอย่างเดียวเลยครับตอนนี้